สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับช่อง Yensabai Channel จ้า เมี่ยงคำเชียงคานค่ะ อร่อยมาก หมึกย่างเชียงคานค่ะ อร่อย เผ็ด จัดจ้านในย่านนี้ มาเชียงคานก็ต้องมากิน signature นะคะ กุ้งน้ำโขงย่าง
เดี๋ยวไม้ละ20 บาทลูก3ไม้50ได้เลยจ้ะ
กรอบมาก แล้วก็ปูนาย่างค่ะ อันนี้ก็เป็น signature ด้วยกันนะคะ มาเชียงคานต้องมากินนี่ด้วย อร่อยแล้วก็กรอบมากเลย อีกคำหนึ่ง <laughs> ไส้กรอกอีสานเชียงคานค่ะ
เยอะแยะที่บ้านอ่ะ
อร่อย อีกหนึ่ง signature ค่ะ ผัดไทยโบราณเชียงคานค่ะ อร่อยค่ะ ปาท่องโก๋ไส้สังขยาเชียงคานค่ะ มาที่นี่ต้องมาลองนะคะ signature มีราดนมข้นด้วยนะคะ บัวลอยกะทิค่ะ มาเชียงคานก็ต้องกินบัวลอยกะทิเชียงคานนะคะ อร่อย อืม
แบบเปียกอย่างนี้ก็มีนะครับ ลูกค้าแพ็คให้ใหม่ๆได้นะครับ อันนี้กำลังเสร็จจากเตาเลยครับผม ถ้าแห้งมาก็จะเป็นแบบนี้นะ
อันนี้เป็นมะพร้าวแก้วค่ะมะพร้าวแก้วเชียงคาน อันนี้ก็ signature เหมือนกันนะคะ มาแล้วห้ามพลาด อื้อฮือ อร่อย นุ่มมากเลย อร่อย ไม่หวานมาก อร่อยค่ะ บักขามเหิมเชียงคานจ้า ตามหาตั้งแต่เข้าเลย อร่อยมาก หวาน แซ่บ สมกับ รอคอยมานาน <chuckles>